ครับสวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านวันนี้เจอกับผมอีกครั้งนะครับคุณณัฐพลนะครับวันนี้เรามาเจอกันในรายการ YLG TFEX Daily นะครับวันนี้เราจะมา wrap up กันนะครับว่าคืนนี้ FOMC ทองคำนะครับจะกลับมายืน 4,000 เหรียญได้หรือไม่นะครับทองคำ silver พักฐานจบหรือยัง ปัจจัยนะครับสัปดาห์นี้เราก็ยังติดตามกันอีกนะครับก็เรื่องของ FOMC ที่จะประชุมในคืนนี้นะครับก็คาดการณ์ว่าเฟดนะครับจะลดดอกเบี้ยนะครับอยู่ที่ระดับ 3.75 ถึง 4% นะครับก็มองว่านะครับเรื่องของการลดดอกเบี้ยเนี่ยครับ รอบที่ผ่านมาเนี่ยครับ ตัวเลขเศรษฐกิจหรือว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับโดนเลื่อนออกไปจากเรื่องของสภาวะชัตดาวน์นะครับของสหรัฐนะครับซึ่ง ข้อมูลที่เฟดจะใช้ในการพิจารณาในการลดดอกเบี้ยครั้งนี้ครับก็อาจจะเป็นข้อมูลเก่าที่ยังไม่ได้อัปเดตนะครับซึ่งตอนนี้ตลาดนะเหมือนจะ price in ไปครับเรามาดูกันที่ CME Watch 2 นะครับตอนนี้ตลาดคาดการณ์กันว่า ในการประชุมนัดนี้นะครับ ตลาดให้น้ำหนักไปที่ 99% นะครับว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยไปที่ 25 basis point นะครับแล้วก็ปีนี้นะครับในเดือน 12 นะครับอีกประชุมนัดสุดท้ายของปี 2025 นะครับจะลดอีกครั้งหนึ่งนะครับไปอีก 25 basis point นะครับก็ตลาดให้น้ำหนักไปที่ 91% นะครับว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยอีกครั้งในปีนี้นะครับก็จะเป็น 2 ครั้งนะครับในเดือนตุลาและก็ธันวานะครับสำหรับปีหน้าเนี่ยก็เราก็จะเห็นว่าก็ยังมี เปอร์เซ็นต์นะครับอยู่ที่ประมาณสัก 50% นะครับในปีหน้าเนี่ยก็จะเกิดการลดดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ 3 ครั้งนะครับก็จะอยู่ในช่วงเดือนเมษานะครับแล้วก็มิถุนาแล้วก็ช่วงปลายปีนะครับก็เราต้องไปติดตามกันนะครับหลังจากคืนนี้นะครับช่วง เฟดประกาศลดดอกเบี้ยแล้วโจโรมพาวเวลนะครับเขาจะ ถ้อยคำแถลงนะครับจะมีท่าทีเรื่องของการลด QT หรือท่าทีของการลดดอกเบี้ยหรือว่ามองภาพรวมเศรษฐกิจหรือว่า ตัวเลข จ้างงานที่จะประกาศหลังจาก government shutdown เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูกันที่ราคาทองนะครับตอบรับไปอย่างไรบ้างแล้วนะครับก็ ตั้งแต่ทองคำนะครับขึ้นไป all time high ที่ 4,381 นะครับก็ได้พักฐานลงมาค่อนข้างแรงนะครับ 11% ก็เกือบๆ500 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับก็ถือว่ารอบนี้ทองคำพักฐานมาค่อนข้างแรงนะครับ ทำให้ภาพระยะสั้นนะครับทองคำเนี่ยยังมองว่าอยู่ในตัว downtrend line นะครับเราก็จะเห็นว่าเมื่อวานนะครับกลับไปหลุด 3,900 ลงไปที่ประมาณ 3,880 87 89 เลยนะครับลงไปทำ low ใหม่นะครับที่ รอบนี้ก็ มองว่าตัวทองคำเนี่ยครับอาจจะได้ปัจจัยกดดันมาจากเรื่องของการเจรจาการค้าของทรัมป์กับจีนนะครับที่จะจัดขึ้นในช่วงปลายสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์นี้ก็ค่อนข้างที่จะมีข่าวแล้วก็ปัจจัยติดตามค่อนข้างเยอะนะครับระยะสั้นเนี่ย คืนนี้นะครับทองคำมีโอกาสที่จะผันผวนได้นะครับถ้าเกิดว่า ท่าทีของเจอโรมพาเวลนะครับออกมา ในโทนที่อาจจะกังวลเรื่องของ เงินเฟ้ออาจจะดีดตัวกลับมาจากเรื่องของการ government shutdown หรือว่า มาตรการภาษีของสหรัฐนะครับ เรามาดูกันภาพระยะสั้นนะครับใน ตัว Gold Spot ทำไป1ชั่วโมงนะครับ ก็ได้เริ่มมีทำฟอร์มนะครับยก high ยก low ในระยะสั้นมาครับแต่ยังไม่ผ่านตัว downtrend line ใหญ่นะครับ เราประเมินแนวรับนะครับวันนี้อยู่ที่ประมาณ 3937 นะครับแล้วก็ 3907 นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าราคาย่อลงมานะครับยังมองเป็นอาจจะย่อซื้อขึ้นดีดขายไปก่อนนะครับในระยะสั้นซึ่งระยะสั้นเนี่ยยังคงติด downtrend line นะครับหากราคาทองคำยังไม่ผ่าน 4,000 กับ 20 ดอลลาร์นะครับโซนนี้ครับก็ยังมองเป็น อยู่ในกรอบขาลงนะครับยังพักฐานไม่จบเราแต่มีสัญญาณว่าราคานะครับเริ่มยก low แล้วก็ MACD ใน time frame 1ชั่วโมงนะครับเริ่มที่จะยกขึ้นมาแล้วนะครับก็เป็นมุมมองว่าอาจจะเป็นการหนีดตัวนะครับถ้าเกิดไม่ผ่าน 4,020 นะครับก็ยังมองว่าโอกาสที่ราคาอาจจะดีดเพื่อลงต่อได้นะครับซึ่งแนวโน้มทองคำนะครับถ้าเกิดว่าเรามองว่า อาจจะกลับตัวเป็นขาขึ้นได้ต้องผ่านเท่าไหร่เราก็ดูกรอบรอบนี้นะครับสำหรับทองคำกรอบล่างนะครับก็เป็นโลเก่าเลยนะครับคือ 3,887 นะครับส่วนกรอบ strong high นะครับที่เราประเมินไว้นะครับอยู่ที่ 4,100 ประมาณ 60 นะครับถ้าเกิดว่าเบรกกรอบนี้ไปได้ครับอาจจะกลับมาเป็นให้มุมมองว่า ทองคำนะครับจบ wave พักตัวแล้วนะครับแล้วก็อาจจะกลับไปอยู่ใน wave ขาขึ้นหรืออาจจะเข้า wave 5 ในตัว Elliott Wave ได้ครับก็จะ แล้วเรามาดูกันนะครับเมื่อวานไม่ใช่แค่ทองคำนะครับที่ปรับตัวลดลงต่อก็เป็นอีก ตัว Silver นะครับ silver ก็เหมือนกันนะครับ นักลงทุนทุกท่าน แต่ว่าเมื่อวาน silver นะครับเราผมให้แนวรับไว้นะครับที่บริเวณ 45.8 นะครับ เมื่อวานก็ลงมาถึงนะครับ แล้วก็มีแรง rebound กลับนะครับ เมื่อวานตัว silver นะครับลงน้อยกว่าทองคำนะครับ ก็ ด้วยแนวรับเมื่อวานนะครับ เหมือนจะ rebound ขึ้นมาได้และน่าจะพอยืนได้นะครับ มุมมอง silver เหมือนกันครับ รอบนี้นะครับ silver กับทองคำนะครับ หากราคาจะไปต่อได้นะครับ จะต้องไม่หลุด กรอบแนวรับเดิมนะครับ ก็คือกรอบ silver เนี่ยผมประเมินไว้ที่ 45.5 นะครับตัว silver spot นะครับสำหรับ กรอบที่มองว่าจะกลับเป็นขาขึ้นได้เนี่ยเราต้องผ่านตัว strong high นี้ไปได้นะครับ ก็คือประมาณ 49.4 นะครับสำหรับ silver นะครับรอบนี้ถ้าเกิดว่าเบรกไปได้เนี่ยครับอาจจะมีลุ้นทำ all time high ใหม่ได้นะครับ แต่ก็ต้องประเมินนะครับจากแนวโน้มระยะสั้นเนี่ยครับ เรื่องของการเจรจาภาษีของทรัมป์กับจีนนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าความตึงเครียดหรือว่า แนวโน้มที่เป็นในทางดีขึ้นเนี่ยครับสินทรัพย์ดังกล่าวนะครับทั้งทองคำและก็ silver อาจจะมีแรงขายลงมาได้อีกนะครับ ถ้าเกิดยังไม่ผ่าน 49.4 นะครับ ก็ยังมองว่าอาจจะเด้งเพื่อลงต่อขาพักยังไม่จบนะครับ แต่ก็มีแนวโน้มนะครับ ถ้าเกิดว่าราคา ระยะสั้นนะครับในการลดดอกเบี้ยอีก 2 ครั้งทั้ง 2 ครั้งในปีนี้นะครับ ก็จะหนุนให้ดอลลาร์อ่อนค่านะครับ แล้วก็ในปีหน้าถ้าเกิดว่าพาเวลนะครับ หรือว่าประธานเฟดนะครับออกมาให้ทิศทางว่าเราจะปรับลดดอกเบี้ย มากขึ้นหรือว่าลดดอกเบี้ยเร็วขึ้นนะครับ ก็จะหนุนให้ราคาทองคำกับ silver นะครับอาจจะ rebound กลับได้นะครับ ก็ระยะสั้นนะครับ ก็ นักลงทุนต้องระมัดระวังความผันผวนของราคานะครับ สำหรับนักลงทุนที่อยากลงทุน silver นะครับ ก็สามารถลงทุนได้ผ่านตลาด TFEX นะครับ ก็คือเป็นตัว Silver Online Future นะครับสำหรับแนวรับนี้ผมจะให้ไว้นะครับตัวแนวรับแรกนะครับเมื่อวานนะครับประมาณ 45.90 ใน Silver นะครับ SVF Z25 นะครับ ส่วนแนวต้านวันนี้เราจะประเมินระยะสั้นๆไว้นะครับที่ 47.2 นะครับ หลังจาก Silver ทะลุกรอบ downtrend นะครับ หรือว่ากรอบ Channel ขาลงมาได้นะครับ นี่ก็คือจะเป็นรอบที่ผ่านมาครับ Silver ต้องบอกว่า ลงมาในกรอบที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ อยู่ในกรอบเป็น channel ขาลงนะครับ แต่เมื่อวานนะครับเริ่มมีแรง rebound กลับมาทะลุกรอบนะครับ ระยะสั้นยังมองว่าถ้าเกิดว่ายังไม่ผ่านจุด high เดิมนี่ครับหรือว่าจุด high โซนที่จะกลับเป็นขาขึ้นได้หรือโซน 48.65 นะครับในราคา Silver Z25 นะครับก็ยังอาจจะมองเป็นเด้งเพื่อลงต่อนะครับ แต่สำหรับคนที่เป็นนักลงทุน investment ระยะยาวนะครับ หากราคาย่อลงมาถึงแนวรับนะครับ สามารถที่จะย่อเพื่อเข้าซื้อนะครับ ได้ แล้วก็สำหรับคนที่ call มาเมื่อวานนะครับ ก็ยังแนะนำถือต่อรอขายที่ 48.65 หรือประมาณ 70 โซนนี้นะครับ ก็ให้แบ่งขายทำกำไรไปก่อนนะครับ รอย่อลงมารับใหม่ ซึ่งเป้าสั้นๆนะครับ ผมมองว่า หากวันนี้ใครยังไม่มีของนะครับ อาจจะรอซื้อบริเวณ 47ถ้วนนะครับในราคา Silver Future นะครับ โซนนี้ก็จะเป็นแนวรับย่อยนะครับ ให้นักลงทุนสามารถแบ่งเข้าซื้อได้แบ่ง stop loss สั้นๆครับ หลุด low เดิมนะครับ stop loss ทิ้งก่อนนะครับ มองว่า Silver ยังพักฐานไม่จบนะครับ แต่ว่าคืนนี้มีข่าวนะครับ ก็อาจจะทำให้ราคาผันผวนนะครับ ลูกค้าต้องระมัดระวังนะครับ เรามาดูกันที่ การเปรียบเทียบนะครับ ว่าลงทุน silver กับตัวทองนะครับ เมื่อวานเราก็คุยกันไปหนึ่งรอบแล้ว ตอนนี้นะครับ silver ถ้าเราจะลงทุนผ่านตัว Silver Online Future นะครับ1 contract ครับเทียบเท่ากับ 100 ออนซ์นะครับ หรือว่าเราซื้อ silver ประมาณ 3.11 กิโลนะครับ มูลค่าสินทรัพย์อยู่ที่ประมาณ ณ ราคาปัจจุบัน ถ้าตอนนี้คูณกลมๆก็ใช้ ราคา silver คูณด้วย 3,000 ตอนนี้ก็ 3,000 ตอนนี้ 47 บาทจุด25 คูณ 3 ก็อยู่ที่ประมาณแสนต้นๆนะครับ ใช้วาง margin เพียงแค่ไม่ถึง 10%นะครับ ก็สามารถที่จะลงทุน Silver Online Future ได้นะครับ หากราคา Silver ตัว Future ขึ้นไป1ออนเออ1เหรียญ1 USD ต่อออนนะครับ ก็เทียบเท่ากับกำไรขาดทุน 3,000 บาทนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกลงทุน silver ได้หากนักลงทุนมองว่า ตอนนี้ราคาทองยังมีมูลค่าสูงนะครับ ลงทุน ก็สามารถเลือกที่จะลงทุน silver ได้นะครับ หากนักลงทุนมีคำถามอะไรก็สามารถที่จะ ฝากคำถามไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ หรือว่าสามารถติดต่อเปิดบัญชีนะครับ สนใจลงทุนกับ YLG Future เรามีเจ้าหน้าที่การตลาดคอยให้คำปรึกษาแนะนำการลงทุนนะครับ ก็สามารถเปิดบัญชีแล้วก็add ไลน์นะครับ YLG Future ที่ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ หรือสแกน QR Code นะครับ หรือว่าท่านใดที่ยังไม่ได้ ลงทุนหรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้นะครับ นะ อย่างนั้นเดี๋ยวเปิดใหม่ ครับผมก็มีคำถามมาในช่องแชทนะครับ ก็ลูกค้าต้องการเทรดทอง 99.9 นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า ลูกค้าจะเทรด future นะครับของ TFEX ครับตัวความบริสุทธิ์จะเป็น 99.5 นะครับ ถามว่า trading ได้ไหมนะครับ ด้วยการเทรดผ่านตัวสินค้า future นะครับ สินค้าเป็นเลเวอเรจนะครับ แปลว่าลูกค้านะครับ เรากำลัง ใช้ 1 สัญญาเนี่ยเราเหมือนเราเทรดทองกำลังมูลค่าที่ 10 ออนซ์นะครับ ก็ การเคลื่อนไหวของทองราคา spot 1 ดอลลาร์เท่ากับกำไรขาดทุน 300 บาทนะครับ ขึ้นไปตอนนี้ทองถ้าเราไปดูกันที่กราฟนะครับงั้นเดี๋ยวเราจะย้อนมาดูกันที่กราฟทอง ใน 1 ชั่วโมงนะครับตัว average true range นะครับอันนี้ก็คือบอกถึงความผันผวนนะครับใน 1 ชั่วโมงเนี่ยทองเนี่ยเคลื่อนไหวได้ถึง 30 เหรียญนะครับหรือประมาณในช่วง average เฉลี่ยอยู่ที่ 20-30 เหรียญนะครับแต่ว่าลูกค้านะครับกำไรขาดทุนในภายใน 1 ชั่วโมงเนี่ยก็เอา 20เอา 30คูณ300เนี่ยก็คิดเป็น กำไรขาดทุนได้ถึง 9,000 บาทเลยนะครับก็สำหรับท่านใดที่จะมาเทรดทองช่วงนี้ก็บอกว่า ราคาค่อนข้างผันผวนซิ่งได้ครับแต่ต้องระมัดระวังนะครับ ครับผมมีถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็ คอมเมนต์มาได้นะครับยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดว่า ผมก็จะมาตอบคอมเมนต์ให้หรือว่าจะให้เจ้าหน้าที่เขาประสานงานมานะครับ โอเคครับวันนี้ยังไงก็ติดตามกันนะครับคืนนี้นะครับเฟดนะครับลดดอกเบี้ยแน่นอนครับทองจะยืน 4,000 ได้หรือไม่เดี๋ยวรอลุ้นกันครับมีสัญญาณการ rebound ตัวของทองคำและก็ silver นะครับแต่ยังอยู่ในกรอบ downtrend line นะครับก็ต้องระมัดระวังหากทองจะกลับขาขึ้นได้ ต้องผ่านนะครับ 4,020 ก่อนนะครับเป็นแนวต้านแรกนะครับแล้วก็แนวต้านถัดไปคือ 4,150 หรือ 60 นะครับโซนนี้ถ้าผ่านไปได้ทองขึ้นต่อครับส่วน silver นะครับรอบนี้ให้กันไว้ที่ แนวต้านแรกถ้าต้องผ่านได้ก็คือ 49 นะครับ48 48.8 หรือ 49 ถ้วนผ่านไปได้ทอง silver น่าจะกลับตัวไปต่อนะครับแต่ถ้าไม่ผ่านนะครับเป็นเป้าเล่นสั้นนะครับขึ้นไป take profit ทำกำไรก่อนแล้วรอย่อดูจังหวะใหม่นะครับวันนี้ต้องกราบลานักลงทุนทุกท่านไปก่อนนะครับมีคำถามดีๆก็สามารถทิ้งคำถามไว้ได้นะครับแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ YLG Future ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามรายการ YLG TFEX Daily กับผมใหม่ในทุกๆวันนะครับเวลา 11:30 น.ครับสวัสดีครับ